สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาอยู่กับพักตร์ศิริ ชาแนล คือเก่าคือเดิมเด้อจ้า มื้อนี้มาต้มปลาเด้อ แซ่บๆ นี่ ไปหาปลามา พ่อไปซิดเบ็ดมา แล้วเพิ่งนอนตื่น นอนหลับ
นอนพักผ่อน
ได้นอนพักผ่อน ไม่ได้นอนหลายมื้อแล้วนะ ก็เลยมานอน หอมแท้ อันนี้ก็คือโคหม้อพริก กระทะเก่าโบราณ อันนี้นะ เป็นกระทะเก่าโบราณ
ไว้จะตำแจ่ว
โคหม้อพริกไว้จะตำแจ่วด้วยจ้า อันนี้นะ เตือกระเทียมหอม
หอมแดง กระเทียม พริกแห้ง หอมแดง กระเทียม พริกแห้ง
อุ้ย
ระวังระเบิดเด้อ
บุตัวหันเข้าสู่ตา
เบ้าตาเลยเด้อ
เป็นตาแซ่บบ่พ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้นะ คลิปนี้นะ อาหารการที่แซ่บอยู่เด้ เออ เอ้ย
โอ้ย จะไม่ผิดเหรอ
มีกระเทียมนำ เอ้ย มีหอมแดงนำ
มีหอมแดงพร้อม มีกระเทียมพร้อม
เทิงมีมะขามนำ ใบมะขาม
ส้ม
ๆ ล่านี่เป็นคนมักกินต้มปลาแล้วก็มักทอดไข่เสิร์ฟกระเทียมหอม แม่เฮ็ดหยังเลย แล้วก็สิบอกแม่ว่า อีแม่ อันเสิร์ฟกระเทียมหอมในไข่นี่เด้อ อันนี้เสิร์ฟหยัง ผักหยังแม่
หัวหอม
หัวหอมกะหล่ำปี มันกระเด็นเนาะ มันกระเด็น เอาไป 3 นาทีก่อน เอาไป 3 นาทีก่อนเลย
เป็นซุปกันแล้ว ก็ไปสักก่อนก็ได้ เอามันพักเรียบร้อยแล้ว
นี่พ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็เสิร์ฟผักเรียบร้อยแล้ว
อืม
แล้วก็ซิม เสิร์ฟ
เพื่อพัก
เสิร์ฟ
หอม
ผัก
พัก แมงลักแมงอีตู่
หลายผักอยู่
แล้วก็ปิดแก๊สพร้อมเสิร์ฟ เดี๋ยวตักก่อนนะ
นี่ น่ากินบ่พ่อแม่พี่น้องคลิปนี้นะ แล้วก็ตักพร้อมเสิร์ฟ ร้านนี้เป็นคนมัก
นี่
ร้านนี้คน
อร่อยไหม
หนึ่งนี่ละมักนี่เป็นต้มปลานี่มักคักคัก
อืม
ตัวใหญ่ๆนะที่มันเป็นตัวใหญ่ๆตัวใหญ่นั้นละยังมักคัก มันมีแต่สามแม่
นี่มีแต่ตัวใหญ่ๆนี่
เอาจากตัวนี่
สาม
วันนี้แม่ต้มในหม้อทั้งเบิดนี่
เดี๋ยวพ่อนำ
ไม่
โอ้ยร้อนร้อนร้อน
นี่น่ากินเบอร์
น่ารับประทานไหมคะ ปลากดร้อนร้อน
คลิปนี้ก็อย่าลืมขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์กดกระดิ่งกด
เฮ้ย
Subscribe ให้เราเด้อ
เดี๋ยวเอามาพี่ด้วยมาพี่ พี่มาถ่ายกับอันนี้พี่ เมนูวันนี้
นี่พ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็คือเกลียว คลิปนี้ก็ฉันนะรักขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์กดกระดิ่งกด Subscribe ให้น้ำเด้อขอบคุณค่ะสวัสดีเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องบ๊ายบาย